สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกนี้ก็เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่าน งา งาขาวขาวนวลนวลเลยนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ตรงนี้จะเป็นนาคนะคะ นี่ก็จะเป็นแปะตังนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นแหมเงินนะคะ รัดด้วยแหมเงินนะคะ ด้ามไม้ ด้าม ด้ามงาฝักไม้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ด้ามเป็นงาแต่ฝักนี้เป็นไม้นะคะ ทุกท่าน ความยาวด้ามรวมฝักเล่มนี้จะอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ จะเป็นขนาดมีดควานช้างนะคะ ทุกท่าน ไม้ก็เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ไม้มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ งาก็เป็นงาขาวๆนวลๆเลยนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝักก็สิบหกนิ้วนะคะ ขนาดมีดควานช้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในของมีดกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นลายน่องสิงนะคะ ทุกท่าน เป็นลายน่องสิงใบมีดมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใบมีดร่องหรือกระดูกงูสวยงามนะคะ ชัดเจนนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบนะคะ จะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักก็สิบหกนิ้วนะคะ นี่นะคะ ใบมีดจะมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดมีใจรักและศรัทธามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมเล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองนี่ก็เป็นด้ามงาฝักไม้เหมือนกันนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยนาค แล้วก็ อันนี้ อันนี้ อ๋อ เล่มนี้เป็นมีดสามกษัตริย์นะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฝักไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยนาคเงินทองนะคะ ทุกท่าน เล่มนี้ ด้ามนี้ก็จะเป็นด้าม งาฝักก็จะเป็นฝักไม้นะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งไม้มงคลนะคะ ที่เขาได้เอามาทำ เป็นฝัก ของมีดเล่มนี้นะคะ มีความสวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะคะ นะคะ ทุกท่าน งาก็สวยนะคะ งา เงางามมากๆเลยนะคะ ด้ามรวมฝักเล่มนี้จะอยู่ที่ จะอยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะ สิบห้านิ้ว เมื่อกี้เล่มเมื่อกี้จะอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ ขนาดควานช้างเหมือนกันเลยนะคะ ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะ นี่นะคะทุกท่านมีความสวยงามเข้มขลังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันนะคะ ด้านในของมีด ใบมีดก็มีความสวยงาม เป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ นี่นะคะทุกท่าน ก็จะเป็นคาถาพุทธเจ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมหาอุดนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ยันตรีนะคะทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ จะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ความยาวเฉพาะใบจะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยันตรีนะคะ ป้องกันภูตผีปีศาจนะคะทุกท่าน ลมเพลมพัด คนโดนของนะคะ นี่นะคะ มีหลวงพ่อเดิมปัดเป่าได้นะคะ ปกปักรักษานะคะทุกท่าน นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะทุกท่าน นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นยันมหาอุดนะคะ มีความสวยงามชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นยันตรีนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมอีกเล่มนะคะ เล่มนี้ ก็จะเป็นด้ามงาฝักมะฝักงานะคะ ด้ามงาฝักงานะคะ เล่มนี้ นี่ยิ่งมีความสวยงามนะคะทุกท่าน เล่มนี้นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะคะทุกท่าน ถ้าด้ามรวมฝักจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ด้ามงาฝักงานะคะ มีดเล่มนี้ นี่นะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม ถ้าใครได้จับได้ต้องแล้วนะคะ จะมีความรู้สึกเลยนะคะ มีดของท่าน รับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ ร่องลึกกระดูกงูสวยงามมากๆเลยนะคะ มีความชัดเจนมากๆเลยนะคะทุกท่าน ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ เฉพาะใบมีดมีความยาวอยู่ที่ อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะทุกท่าน ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะคะ นี่นะคะ ท่านใดมองหามีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ ทุกท่าน เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ นี่นะคะ ก็จะอีกหนึ่งเล่มนะคะ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ เล่มนี้นะคะ ด้ามรวมฝักเล่มนี้จะอยู่ที่ จะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะ ทุกท่าน อยู่ที่เก้านิ้ว ด้ามรวมฝักนะคะ นี่นะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ท่านใดสนใจอยากบูชาไปไว้หิ้งพระติดตัวไปไหนมาไหนนะคะ ก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหนนะคะ เราก็พกมีดของท่านติดตัวไปด้วยนะคะ เพราะมีดของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ นี่ก็เป็นลายน่องสิงนะคะ ร่องลึกกระดูกงูสวยงามนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ เราจะเอาไปไว้ที่บ้านติดรถติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทางนะคะ เราก็เอาติดตัวไปด้วยนะคะ มีดของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ นะคะทุกท่าน เฉพาะใบมีดนะคะ มีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ ใบมีดมีความยาวอยู่ที่ห้านิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะทุกท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ นี่นะคะ สุดท้ายนะคะ นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดกระดิ่งกดแชร์ให้นกมีดหมอนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็สวัสดีค่ะ